ห้าสิบบาทครับเพื่อนๆห้าสิบบาทนะครับกางเกงสวยๆแบบนี้เลยนะครับขายยาวนะครับตอนนี้นะครับสนใจกันเป็นสิบแล้วนะครับโอนมาแล้วสามนะครับพร้อมจัดส่งแล้วนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับสั่งกันมาแล้วโอนกันมาแล้วนะครับสามท่านนะครับ พี่เกษมนะครับอยู่อุตรดิตถ์นะครับสั่งกันทั้งหมดสามตัวนะครับหนึ่งตัวนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับสองตัวนะครับสามตัวนะครับนี่ก็คือของพี่เกษมนะครับสั่งมาสามตัวนะครับ ต่อไปเลยนะครับต่อไปนะครับสั่งมาทั้งหมดนะครับหนึ่งครับ สองครับสามครับ สั่งมาสี่ตัวนะครับ สี่ตัวนะครับจากจังหวัดไหนนะครับเนี่ยจากนะครับจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ พี่ชุติเดชนะครับพี่ชุติเดชสั่งมาทั้งหมดหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวนะครับ บินแอบไว้ก่อนนะครับนี่บินแอบไว้ก่อนโอเคต่อไปนะครับที่โอนมันแล้วนะครับสั่งมาห้าตัวนะครับเพื่อนๆตัวละห้าสิบบาทนะครับหนึ่งตัวนะครับสองตัวนะครับสามตัวนะครับสี่ตัวครับห้าตัวนะครับ บินไปไหนแล้วบินไปไหนแล้วนะครับเดี๋ยวดูบินแป๊บเดียวนะครับอ๋อบินอยู่นี้นะครับ สั่งมาทั้งหมดห้าตัวนะครับเพื่อนก็คือสนใจเป็นสิบนะครับโอนมาแล้วสามท่านนะครับพร้อมส่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาแพ็คกันนะครับ เอ่อจากจังหวัดตราดนะครับสั่งมาห้าตัวนะครับคุณวลัยนะครับคุณวลัยนะครับ ตำบลแสน แสนตุ้งนะครับแสนตุ้งนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาแพ็คกันเลยนะครับ ก็เหลือเวลานาทีครึ่งนะครับที่ต้องมารีบแพ็คกันนะครับในคลิปจะทำได้แค่สามนาทีนะครับเพื่อนๆเรามาแพ็คกันนะครับ โอเคนะครับ จดหมายนะครับไม่ผิดซองนะครับเพื่อนๆจดหมายไม่ผิดซองนะครับเพราะทำทีละหนึ่งเจ้าเท่านั้นนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แค่บอกไซส์มานะครับเพื่อนๆแค่บอกไซส์มานะครับก็จะจัดกางเกงยีนให้แบบนี้ครับเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับที่สั่งกันมาทั้งหมดสามสีนะครับเน้นเอวนะครับ แค่บอกเอวมานะครับแค่บอกเอวมานะครับ สั่งมาเลยนะครับนี่คือไซส์สามสิบสี่ สามตัวนะครับ มีบิลด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลงแนบไปก่อนนะครับเจ้านี้นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ถุงกันท่านสุดท้ายเลยนะครับ ต่อไปเลยนะครับ แยกเป็นบินบินแบบนี้นะครับเพื่อนๆสั่งนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับตัวละห้าสิบบาทนะครับนี่สั่งมาหนึ่งตัวนะครับ จากจังหวัดไหนนะครับ จากจังหวัดปทุมธานีนะครับลำลูกกานะครับสั่งมาทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ของพี่ สุทธิเดชนะครับชุติเดชครับชุติเดชนะครับสองตัวนะครับ